สวัสดีครับ วันนี้ก็พาพี่หมู Brave นะครับกับหมูบีนะครับไปเที่ยวเขาเขียวกันนะครับ สำหรับเขาเขียวนะครับ ตอนนี้ก็เป็น เอ่อรูปแบบใหม่นะครับ ก็รถก็ไม่สามารถเข้าไปได้แล้วนะครับ ก็จะต้องเช่ารถรางนะครับ หรือถ้าใครสะดวกเช่ารถกอล์ฟ ก็เช่ากันเลยนะครับ นี่นี่นี่มีแรดให้ดูด้วย <laughs> นี่เจ้าหมูบีนะครับกำลังจะป้อน หญ้านะครับให้กับเจ้าแรดนะครับ <laughs> โอเคนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้ามีอะไรดีๆเดี๋ยวมาเล่าสู่กันฟังนะครับ
กิโลกรัมนั่นเองนะครับ ช่วงฤดูผสมพันธุ์นะครับของเจ้านกเพนกวินสายพันธุ์ดัมโบนั้นนะครับ จะอยู่ในช่วงฤดูใบไม้ผลินะครับเขาก็จะจับคู่นะครับทำรังวางไข่นะครับ อยู่ตามแถบชายฝั่งทะเลนะครับ หรือว่าตามโขดหินนั่นเอง